วันนี้ทางทีมงานขอนำเสนอเรื่องราว คดีสะท้อนมุมมืด ดับปริศนาคาคอนโด พริตตี้สาวลัลลาเบล ผู้กลายเป็นเหยื่อ การเสียชีวิตของเธอ ถือเป็นเรื่องร้อนที่สุดในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เมื่อลัลลาเบล พริตตี้สาวแสนสวยที่ต้องจบชีวิตในวัยเบญจเพส ซึ่งเธอไปรับงานเอ็นหรืองาน entertain ซึ่งเป็นอาชีพฮอตฮิตในยุคสมัยปัจจุบันของหนุ่มสาวหน้าตาดีรายได้งาม โดยต้องไปชงเหล้าดูแลลูกค้า สร้างความสนุกครื้นเครงในสถานที่จัดงานปาร์ตี้ และมักมีเพศพาณิชย์ยาเสพติดเข้ามาเกี่ยวข้อง และเสี่ยงต่อสวัสดิภาพความปลอดภัย วันที่ สิบเจ็ด กันยายน เจ้าหน้าที่พบร่างอันไร้วิญญาณของเธอนอนหงายอยู่บนโซฟาล็อบบี้คอนโดดังย่านบุคโล โดยไม่มีใครรู้ว่าพริตตี้สาวสวยผู้นี้มันนอนเสียชีวิตตั้งแต่เมื่อไหร่ เนื่องจากขณะเกิดเหตุไม่มีใครอยู่บริเวณล็อบบี้ รวมทั้งผู้ตายไม่ได้อาศัยอยู่ในคอนโดนี้ด้วย อย่างไรก็ตาม หลายคนก็คงอยากรู้เช่นกันว่าเธอเป็นใคร ทำไมทุกคนถึงกล่าวถึงเธอในห้วงเวลานั้น ลัลลาเบลทิติมา ระบุในเฟซบุ๊กว่า ตนเกิดและอาศัยอยู่ที่กรุงเทพมหานคร เรียนจบจากโรงเรียนบางประกอบวิทยาคม จากนั้นศึกษาต่อด้านนิเทศศาสตร์ที่มหาวิทยาลัยรังสิต เธอเริ่มเข้าสู่วงการพริตตี้อย่างจริงจัง ตั้งแต่ต้นปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า และได้รับโอกาสถ่ายนิตยสารเซ็กซี่หลายฉบับ ทั้งยังเข้าร่วมประกวดสาวแม็กซิมในปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ด้วย ทั้งนี้ความสวยและการถ่ายรูปเซ็กซี่ของเธอ ทำให้หลายคนเริ่มรู้จัก และมีผู้ติดตามจำนวนมากในโซเชียลมีเดีย แต่เพราะอะไรกันแน่ เธอจึงมาเสียชีวิตปริศนาหลังรับงานชงเหล้า ทั้งที่เป็นวันเกิดของตัวเอง ต่อมามีญาติและเพื่อนผู้ตายแสดงตัว และให้รายละเอียดเบื้องต้นกับตำรวจ ระบุว่าผู้ตายทำงานเป็นพริตตี้ มีฉายาในวงการว่าลัลลาเบล ก่อนเป็นศพ เมื่อช่วงสายวันที่ สิบหก กันยายน ผู้ตายรับงานพริตตี้ไปชงเหล้าในงานสังสรรค์ของผู้ว่าจ้าง ภายในบ้านหลังหนึ่งย่านบางบัวทองจังหวัดนนทบุรี มีสัญญาว่าจ้างจนถึงช่วงประมาณห้าโมงเย็น โดยงานด่วนที่ผู้ตายรับไว้ ทั้งที่เป็นวันเกิดของเจ้าตัว รวมทั้งนัดกับเพื่อนสนิทว่าจะไปไหว้พระด้วยกัน กระทั่งประมาณบ่ายโมงของวันเดียวกัน ผู้ตายโทรมาหาเพื่อนที่นัดกันไว้ บอกว่าไปไม่ได้แล้วรับงานอยู่ พร้อมเล่าว่าเมามาก หลังจากนั้นก็ขาดการติดต่อไป กระทั่งมาพบเป็นศพ หลังทราบความจริงชุดสืบสวนสน.บุคโล จึงติดต่อนิติบุคคลอาคารขอตรวจสอบกล้องวงจรปิด กระทั่งพบภาพของผู้ตายเดินทางมาที่อาคารดังกล่าวในอาการเมาไม้ไม่ได้สติ พร้อมกับชายหนุ่มที่พักอยู่ชั้นหกของคอนโด ทราบชื่อนายรัชเดช วงศ์ทบุตรหรือน้ำอุ่นอายุ ยี่สิบห้า ปี เจ้าหน้าที่จึงเชิญตัวมาสอบสวน นายรัชเดชให้การว่าทำงานเป็นนายแบบอิสระเทรนเนอร์ฟิตเนส เคยแสดงเป็นตัวประกอบหนังและละครมาแล้วหลายเรื่อง ก่อนเกิดเหตุรับงานเป็นพริตตี้บ่อยชงเหล้าในงานเดียวกับผู้ตาย กระทั่งเลิกงานผู้ตายมีอาการเมามาก เนื่องจากภายในงานเจ้าตัวถูกคะยั้นคะยอให้ดื่มไปด้วย จึงอาสาพามาส่งที่พัก แต่ระหว่างทางผู้ตายหลับต้องขับรถกลับมาที่คอนโดจุดพบศพ ซึ่งเป็นที่พักของตน กระทั่งประมาณเที่ยงคืนเศษเพื่อนผู้ตายโทรศัพท์มาหา จึงนัดหมายให้มารับตัวกลับที่ล็อบบี้ชั้นล่างของคอนโด ตนเป็นคนประคองร่างของนางสาวทิติมาลงมาด้วยตัวเอง ปล่อยให้นอนอยู่ที่โซฟาจุดพบศพ ก่อนตนจะกลับขึ้นห้องไปนอนเนื่องจากอ่อนเพลียจากการทำงาน เรื่องราวของเธอน่าเศร้าและชวนสงสารยิ่งนัก เมื่อถูกนำเสนอทั้งคลิปภาพทั้งคำพูดของคนที่เกี่ยวข้อง รวมถึงหลักฐานสำคัญข้อความการแชทในกลุ่มไลน์ของผู้ต้องสงสัย เรื่องสุดเลวร้ายในชีวิตของเธอ ถูกนำเสนอซ้ำซากโดนขยี้แล้วขยี้อีก คลิปภาพที่เธอถูกลากไปลากมา ถูกนำเสนอผ่านสื่อ และความสะใจของคนที่อยากรู้อยากเห็น ไม่เพียงสื่อหลักที่แย่งชิงความร้อนแรงของเรื่องไปขยายผลต่อเนื่อง ในสื่อออนไลน์ยิ่งหนักหนาสาหัสไม่แพ้กันที่แทบจะบรรยายสภาพของเธอแบบนาทีต่อนาที พร้อมข้อความโซเขา ละเมิดคุกคามกับผู้หญิงคนหนึ่งที่อยู่ในสภาพไม่สามารถปกป้องตัวเองได้ จึงไม่ใช่เรื่องแปลกที่ทางเพื่อนๆคนในครอบครัวและประชาชนทั่วไป จะเป็นเดือดเป็นแค้นกับการกระทำที่เธอได้รับ การกระทำของน้ำอุ่นในครั้งนี้ ทำให้สังคมกลด่าพฤติกรรมความไม่เหมาะสม ที่กระทำต่อร่างไร้วิญญาณของลัลลาเบล จนกลายเป็นกระแสโจมตีอย่างหนักในโลกโซเชียลอย่างต่อเนื่อง โดยนักสืบไซเบอร์ต่างขุดคุ้ยความหลังของน้ำอุ่นเกี่ยวกับพฤติกรรมชอบล่าแต้มหญิงสาวมาตีแผ่ประจานให้สังคมรับรู้โดยอารมณ์เผ็ดร้อน และด้วยกระแสสังคมที่โจมตีอย่างหนักทำให้น้ำอุ่นต้องออกมาตั้งโต๊ะแถลงข่าว พร้อมยืนยันว่าไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องกับการตายของลัลลาเบล แต่แค่โชคร้ายเพราะอยู่กับลัลลาเบลเป็นคนสุดท้ายเท่านั้น โดยผลการชันสูตรศพ ระบุสาเหตุการเสียชีวิตว่าเกิดจากหัวใจเต้นผิดจังหวะ และมีภาวะหัวใจวายเฉียบพลันเท่านั้น และที่น่าตกใจคือ ผลตรวจแอลกอฮอล์ในเลือดของเธอ สูงถึง สี่ร้อย มิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์ โดยในทางการแพทย์ หากร่างกายได้รับแอลกอฮอล์สูงถึง สามร้อยห้าสิบ ถึง สี่ร้อย มิลลิกรัม จะส่งผลไปกดทับต่อระบบการหายใจ และอาจส่งผลให้เสียชีวิตได้ คดีนี้ยิ่งสาวยิ่งลึกและยิ่งพบตัวละครเชื่อมโยงกับการเสียชีวิตของพริตตี้สาวผู้นี้เพิ่มขึ้น เพราะนอกจากน้ำอุ่นพริตตี้บอยกล้ามโตแล้ว ยังมีกลุ่มเจ้าของปาร์ตี้บ้านบางบัวทองที่จ้างลัลลาเบลไปทำงาน อย่างไรก็ตามในช่วงแรกกลุ่มเจ้าของบ้านปาร์ตี้เปิดเผยว่าจ้างงานลัลลาเบลให้มา entertain ที่บ้าน ตั้งแต่บ่ายโมงถึงห้าโมงเย็น ปกติที่บ้านจัดงานปาร์ตี้แบบนี้หลายครั้ง โดยจะจ้างพริตตี้มา entertain ตลอด แม้จะมีการดื่มเหล้าอย่างหนักแบบช็อตต่อช็อตหรือยกดื่มทั้งขวด แต่ไม่มีการทำอย่างอื่นในลักษณะมอมเหล้าอนาจารหรือข่มขืนอย่างแน่นอน แต่คำให้การของกลุ่มเจ้าของบ้านไม่ได้จบง่ายๆเมื่อพริตตี้สาวชื่อเดียออกมาแฉว่า เคยถูกแก๊งบ้านย่านบางบัวทองมอมเหล้าคล้ายกับลัลลาเบล โดยในงานปาร์ตี้เช้า กลุ่มเจ้าของบ้าน จะมีพฤติกรรมอนาจารด้วยการมอมเหล้า ต่อมาที่ ยี่สิบสี่ กันยายนศาลอาญาธนบุรีได้ออกหมายจับน้ำอุ่น ในความผิดสามข้อหา คือหน่วงเหนี่ยวกักขังทำให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย พาไปเพื่อกระทำอนาจาร ชุดสืบสวนสอบสวนสามารถจับกุมน้ำอุ่นได้ที่ปั๊มน้ำมันแห่งหนึ่งขณะเดินทางออกจากคอนโดไปกับมารดา จากนั้นจะควบคุมตัวมาสอบสวนที่สน.บุคโล ก่อนจะถูกนำตัวไปฝากขังในเรือนจำ เมื่อน้ำอุ่นถูกควบคุมตัวจนสิ้นอิสรภาพ เจ้าหน้าที่ตำรวจพยายามหาหลักฐานเพื่อเอาผิดกับแก๊งปาร์ตี้เจ้าของบ้านบางบัวทอง ซึ่งตำรวจเชื่อว่าคนกลุ่มนี้มีส่วนเกี่ยวข้องกับการตายของลัลลาเบลไม่ทางใดก็ทางหนึ่ง กระทั่งสามารถออกหมายจับผู้เกี่ยวข้องทั้งหมดมาดำเนินคดี แม้ว่าก่อนการจับกลุ่ม จะมีคนบางกลุ่มพยายามปล่อยคลิปของลัลลาเบลขณะร่วมงานปาร์ตี้ในอิริยาบถที่ไม่เหมาะสมออกมาในโลกโซเชียล เพื่อทำให้สังคมเห็นว่าเธอเต็มใจ ไม่ได้มีการกักขังหน่วงเหนี่ยวหรือบังคับขืนใจด้วยประการใดๆทั้งปวง แต่ไม่ว่าคลิปที่หลุดออกมาในโลกโซเชียลจะถูกปล่อยในลักษณะใด ก็ไม่สามารถทำให้น้ำอุ่นหรือกลุ่มเจ้าของบ้านปาร์ตี้พ้นผิดไปได้ วันที่ สิบสี่ ตุลาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ศาลอาญาธนบุรีถนนเอกชัย พิพากษาคดีพริตตี้ลัลลาเบลเสียชีวิต การกระทำของนายรัชเดชหรือน้ำอุ่นจำเลยที่หนึ่ง เป็นความผิดฐานกระทำอนาจาร ฐานพาผู้อื่นไปเพื่อการอนาจาร และฐานหน่วงเหนี่ยวกักขังผู้อื่นเป็นเหตุให้ผู้ถูกหน่วงเหนี่ยวกักขังถึงแก่ความตาย ซึ่งความผิดทั้งสามข้อหาดังกล่าว จำเลยที่หนึ่งกระทำต่อเนื่องเชื่อมโยงในวาระเดียวกัน โดยมีเจตนาเพื่อทำอนาจารและล่วงละเมิดในทางเพศผู้ตาย จึงเป็นการกระทำกรรมเดียวเป็นความผิดต่อกฎหมายหลายบท จึงให้ลงโทษฐานหน่วงเหนี่ยวกักขังผู้อื่นเป็นเหตุให้ผู้ถูกหน่วงเหนี่ยวกักขังถึงแก่ความตาย ซึ่งเป็นบทที่มีโทษหนักสุดให้จำคุกแปดปี ส่วนจำเลยที่สองถึงหกเป็นผู้สนับสนุน ให้นายรัชเดชหรือน้ำอุ่นจำเลยที่หนึ่งกระทำความผิดดังกล่าว ให้จำคุกคนละห้าปีสี่เดือน และให้จำเลยทั้งหกร่วมกันชดใช้ค่าสินไหมทดแทนแก่มารดาผู้ตายโจทก์ร่วม จำนวน เจ็ดแสนสี่หมื่นแปดพันหกร้อยหกสิบ บาทด้วย นับเป็นอีกคดีหนึ่งที่คนในสังคมไทยให้ความสนใจ และผู้กระทำผิดก็ได้รับโทษตามกฎหมาย แต่อย่างไรก็ตาม การตายของลัลลาเบล ทำให้ผู้คนเริ่มหันมามองอาชีพนี้มากยิ่งขึ้น พร้อมตั้งคำถามว่าในเมื่อเป็นอาชีพที่ต้องเสี่ยงอันตราย แต่ทำไม ถึงมีหนุ่มสาวหน้าตาดีทำงานประเภทนี้จำนวนมาก จากปากคำของหญิงสาวรายหนึ่งที่ประกอบอาชีพพริตตี้ เธอเล่าว่าการเสียชีวิตของนางสาวทิติมาทำให้กลุ่มพริตตี้ตื่นตัวและระมัดระวังในการรับงานกันมากขึ้น ซึ่งเธอรับงานพริตตี้มาตั้งแต่สมัยเรียนมหาวิทยาลัย และมีงานเข้ามาอย่างต่อเนื่อง ทำให้เธอมีรายได้เป็นของตัวเอง หลังเรียนจบเธอยังรับงานพริตตี้อยู่เรื่อยๆ และเคยไปสัมภาษณ์งานตามสายที่เรียนจบมา แต่ปรากฏว่าเงินเดือนเริ่มต้นของเด็กที่เพิ่งเรียนจบใหม่ได้ไม่เกิน หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท แต่งานพริตตี้อย่างน้อยๆก็ได้เดือนละ สามหมื่น ถึง ห้าหมื่น บาท เธอจึงคิดว่า จะมานั่งลำบากทำงานเป็นมนุษย์เงินเดือนทำไม ในเมื่อมีงานสบายและได้เงินมากกว่า จากสาเหตุนี้เองทำให้มีหนุ่มสาวหน้าตาดีจำนวนไม่น้อย ที่ยอมทำงานที่เสี่ยงอันตรายเพื่อแลกกับรายได้ที่สูง จึงเป็นไปไม่ได้เลยที่คดีลักษณะนี้จะไม่เกิดขึ้นอีก ขึ้นอยู่ที่ว่าหวยจะไปออกที่ใครต่างหาก ซึ่งพริตตี้สายเทาเหล่านี้ก็เต็มใจที่จะรับความเสี่ยงเหล่านั้นเอาไว้ พบเจอกับผมได้ใหม่ในเรื่องราวต่อไป สำหรับวันนี้ขอบพระคุณครับ
ชมคลิปของเราแล้วหากท่านชอบก็อย่าลืมกดให้คะแนนเราด้วยนะครับโดยการกดถูกใจที่ปุ่มตรงนี้เลยครับแล้วก็ฝากถึงปุ่ม Subscribe ไว้ด้วยเราจะมีเรื่องราวมานำเสนอให้กับท่านได้รับชมกันทุกๆวันไม่พลาดเลยแม้แต่วันเดียวท่านสามารถรับชมก่อนใครเพียงแค่กดลงไปตรงปุ่มกระดิ่งตรงนี้และสามารถรับชมทุกๆตอนได้ที่ playlist ของเรื่องนั้นๆเพียงแค่คลิกลิงก์ตรงคำอธิบายใต้คลิปวิดีโอนี้เลยครับ